ความสวยที่ไม่มีวันสิ้นสุด L Clinic เวชกรรมความงาม Make it differences เพราะเราแตกต่าง ใครที่มีปัญหาหน้าโทรมหน้าหมองคล้ำ มีริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำฟังทางนี้ค่ะ DermAesthetic Alpha Arbutin Concentrate Whitening Booster ตัวยาที่จะเพิ่มออร่าผิวให้เปล่งประกายแบบขั้นสูง จากชั้นผิวภายในสู่ภายนอก ด้วยสูตรใหม่ที่ว้าว และให้อาบูตินเพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยในตัวยาจะมีส่วนประกอบสำคัญหลักอย่างอัลฟาอาบูติน สารสกัดธรรมชาติที่ได้จากผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบลูเบอรี่ แคนเบอรี่ มัลเบอรี่ และ bearberry มีสรรพคุณยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานินได้โดยตรง ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำได้ดี ไนอาซินาไมด์วิตามิน บี สาม ที่ให้ความอ่อนโยนช่วยปลอบประโลมและฟื้นฟูผิวอย่างครอบคลุม ปรับสีผิวให้มีความสม่ำเสมอ และยังทำให้รูขุมขนเล็กลงอีกด้วยค่ะ กลูตาไทโอน สารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ และปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้น รวมทั้ง acetyl glucosamine ที่มีประสิทธิภาพในการผลัดเซลล์ผิวโดยไม่ทำให้ระคายเคือง ทั้งยังกระตุ้นให้ผิวสร้าง hyaluronic acid ได้ตามธรรมชาติทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่น และก็แลดูอ่อนวัยด้วยนะคะ สำหรับตัวยาจะใช้วิธีการฉีดเข้าไปยังชั้นผิวหนังค่ะ ซึ่งแนะนำว่าจะต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ สูตรนี้จะไม่ทำให้รู้สึกแสบเหมือนรุ่นก่อนๆค่ะ อีกทั้งยังมีความปลอดภัยและผ่านการรับรองจากอย.ไทยเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งกล่องจะบรรจุ ห้า ขวด ปริมาณขวดละ สามมิลลิลิตร สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามทุกช่องทางของเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่จะนำมาฝากกัน สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ